ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำรายปักษ์ที่16ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยวันที่31นะ ก็เป็นเรื่องราวของโหราศาสตร์ที่บอกเรื่องราวจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ใช้ไพ่เทพฮินดูเป็นการขยายสิ่งไหนดีๆยังไงสิ่งไหนเสียแก้ไขยังไงเนาะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะชาวราศีเมถุนเนี่ยมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์เนี่ย2 วันครึ่งนะท่านก็จะเดินทีหนึ่งนะครับก็ดาวก็จะเป็นทิศทางตั้งแต่เมถุนเนี่ยไปจนถึงราศีธนูเลยนะในวันที่31เนี่ยนะครับจะอยู่ในดังเนี้ย ก็คือจะเดินครึ่งเนี้ยนะก็ถ้าว่าการเงินการทองเนี่ยก็ มีหลายมิตินะครับก็มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ส่วนใหญ่จะดีนะเพราะว่าเข้าตะกระดุมพระสหชะนะครับพันธุนะครับอะไรประมาณนี้ปุตตะนะอ่ะแล้วเรามาดูกันนะเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับว่าจะให้มันดีเยี่ยมเนี่ยต้องทำยังไง นะครับได้ไพ่ สีรามนะครับคือไพ่สีรามเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่า ระมัดระวังตัวเกี่ยวเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะรู้จักใช้รู้จักกินรู้จักออมรู้จักการแบ่งจัดสรรเกี่ยวเรื่องของการเงินต่อให้รวยมากมายขนาดไหนคือเป็นไพ่เหมือนกับมีวินัยอะครับคุณต้องมีวินัยในเรื่องของการใช้เงินน่ะแล้วคุณจะต้อง ติดตามเนี่ยการเคลื่อนไหวของเงินคุณตลอดไม่ว่าจะเป็นการ เงินเข้าเงินออกหรืออะไรยังไงนะมีอาจจะบางคนก็อาจจะไปโหลดแอปที่เกี่ยวเรื่องของการบริหารจัดการเงินรายได้เท่านี้รายจ่ายเท่านี้อะไรประมาณนี้คือคุณต้องตามเงินคุณให้รู้ว่ากระแสเงินคุณหลุดไปทางไหนรั่วไปตรงไหนแล้วคุณก็ ค่อยๆปรับอะไรที่พอปรับได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็มีวิธีการออมเงินค่อนข้างจะเยอะนะก็ลอง เสิร์ชเข้าไปใน YouTube นะแล้วก็พิมพ์ว่าวิธีการเก็บเงินการออมเงินเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีมาบอกเยอะแยะเลยนะครับก็เป็นไพ่ที่อย่าประมาทในเรื่องของการใช้เงินนะครับก็ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถ้าเราไม่ประมาทเนี่ยเราสามารถร่ำรวยและมีเงินทองได้อย่างมากมายมหาศาลเลยนะถือว่าเป็นไพ่ที่มาเตือนดีนะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวเรื่องของความรักนะครับดาวเจ้าเรือนความรักก็ต้องบอกว่า ตนุรักเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของในราศีพฤษภอันนี้ดีอยู่แล้วแต่ว่ามีดาวหลายๆดวงนะ ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะครับ นะครับแล้วก็ดาวพระพุธนะแล้วก็ดาวพระศุกร์นะอันเนี้ยเข้ามาอยู่ในภพเนี้ยค่อนข้างจะเยอะนั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนก็จะเป็นคนที่โอ้โหมีเสน่ห์มากๆนะคนแวะเวียนเข้ามาเยอะแยะนะหัวข้อก็พลักรูปทองเลยนะก็ถือว่าเรื่องความรักนี่ก็มีทั้งดีและก็ไม่ดีนะอ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่อยากจะเสริมเติมแต่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวเรื่องของความรัก นะเกี่ยวเรื่องของความรักชาวราศีเมถุนนะครับโอ้ได้ไพ่จันทราเนาะคือไพ่จันทราเนี่ยเป็นไพ่ที่สำเร็จครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ผิดหวังครึ่งหนึ่งนะครับเขาเรียกต้องบริหารจัดการ เสน่ห์ตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องมีจิตวิทยาในการเข้าหาคนด้วยส่วนหนึ่งนะเพราะว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเจอคนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะก็มีทั้งหวังดีกับเราก็มีนะครับหรือคนที่หวังผลประโยชน์กับเราบางสิ่งบางอย่างก็มีคือเราต้องดูให้ออกดูให้ทันนะและที่สำคัญเนี่ย จะตามใจตัวเองเต็มร้อยก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยบางครั้งการที่เราตามใจเราบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอาจจะนำพามาซึ่งความลำบากหรืออัดใจได้นะก็คือคุณเอาเป็นว่าต้องทำอะไรก็ต้องอยู่ในทางสายกลางนะครับคือถ้าเราดูว่าไอ้คนเนี้ยนะเราไม่ชอบนะเราก็ปฏิเสธตรงๆก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้อง เอาแบบให้มันอารมณ์อร่วยสุดนะไอ้คนไหนที่เราชอบมากๆเนี่ยเราก็ไม่ใช่แบบโอ้โหเปิดตัวซะแบบสุดยอดเลยก็ต้องเป็นทางสายกลางอันนี้คือดีที่สุดแล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูนะความรักถึงจะเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าสบายด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้าอะไรมันมากเกินไปมันก็เป็นผลเสียอะไรมันหย่อนเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะก็ให้ยึดทางสายกลางไว้เกี่ยวเรื่องของความรักนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเกี่ยวกันในเรื่องของการงานกันนิดหนึ่งนะดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยเขาเรียกว่ากัมมะมาสุภะเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราเองมีคนสนับสนุนคอยช่วยเหลือผลักดันอันนี้ถือว่าดีอยู่แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะให้ดีเยี่ยมดีแบบสุดยอดเลยดีแบบที่สุดเลยเนี่ย นะไพ่อยากจะเสริมเติมแต่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรให้มันดีมากๆเลย นะเกี่ยวเรื่องของการงานนะได้ไพ่อัคคีเอาละข้อดีของไพ่อัคคีก็คือว่าเป็นคนมีความกระตือรือร้นนะครับตั้งเป้าหมายจะทำอะไรถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกนี่คือข้อดีนะครับแต่ข้อเสียเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของ คำพูดการกระทำพฤติกรรมอะไรต่างๆนะเพราะว่าไฟเนี่ยเผาอย่างอื่นได้ก็ยังเผาตัวเองได้เหมือนกันนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับบางครั้งเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความรู้สึกความดุดันในลักษณะต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะก็ต้องระมัดระวังแหละนะครับส่วนข้อดีอย่างที่ผมบอกก็คือเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็เป็นคนที่มีความตั้งใจจริงแล้วก็จะทำสิ่งที่ตัวเราเองตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยให้มันสำเร็จแต่ข้อเสียก็คือไฟมันร้อนเนาะเหมือนเราเล่นกับไฟอ่ะมันก็ นะถ้าใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็ให้คุณนะแต่ถ้าเกิดใช้ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็สามารถทำร้ายเราได้เหมือนกันนะก็การงานก็ลองพิจารณาดูว่าเราเองเนี่ยพอที่จะทำอะไรยังไงได้บ้างนะครับเพื่อให้ความเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของการงานระบบสายงานนะแล้วเราก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของมารยาทระวังเกี่ยวเรื่องของคำพูดคำจานะครับการกระทบกระเทือนทำร้ายจิตใจคนอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเอาละนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูกันเกี่ยวเรื่องของสุขภาพดาวเจ้าเรือนสุขภาพก็คือ ดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวพระเสาร์เป็นเกษตรนะพระเสาร์เป็นเกษตรเนี่ย ก็ สุขภาพก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเราดูจากเนี่ยแต่ถ้าก็มีบางท่านเนี่ยถ้าปีนี้ดาวพระเสาร์เป็นกาลกินีอันนี้จะมีปัญหานะก็จะเป็นพวกปวดพวกหลัง ระบบเส้นเอ็นนะครับกล้ามเนื้อกระดูกท่อนยาวในร่างกายอันนี้จะมีปัญหาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเติมแต่งอะไรเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ นะครับ ได้ไพ่เต่านะครับก็สุขภาพเนี่ยคือไพ่เต่าเนี่ยเป็นไพ่ที่ เขาเรียกเป็นไพ่เกี่ยวกับโครงสร้างนะในร่างกายเนี่ยเช่นพวกกระดูกพวกอะไรประมาณนี้นะครับพวกข้อพวกอะไรประมาณนี้นะก็ให้เราระมัดระวังเกี่ยวเรื่องประมาณนี้เพราะว่า เต่าเนี่ยเป็นเหมือนโครงสร้างถ้าเปรียบเสมือนบ้านก็เป็นพวกเสา นะถ้าเป็นในร่างกายเราก็เป็นพวกกระดูกท่อนยาวเนี่ยอะไรประมาณนี้มันจะเจ็บมันจะปวดหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับเราก็หาบริการอาจจะออกกำลังกายนะฮะในลักษณะพวกโยคะอะไรเงี้ยพวกยืดเส้นเอ็นลักษณะต่างๆเนาะนะอะไรประมาณนี้แล้วก็ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอนะก็จะทำให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพตรงนี้ดีขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่สบายอะไรก็ไปหาหมอตรวจเช็คนะครับไม่ต้องเขาเรียกไม่ผัดอะว่าเดี๋ยวรอให้หนักก่อนไปไม่ต้องนะครับไปเลยนะเดี๋ยวหมอท่านก็จะแนะนำเองว่าเราจะต้องอะไรยังไงประมาณนี้นะก็เกี่ยวเรื่องของสุขภาพก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแหละนะครับเป็นไพ่ที่ดีก็มีโอกาสที่จะทำตามที่หมอแนะนำถ้าไม่ใช่โรคที่แบบว่า มันรักษาไม่หายอ่ะก็มีเกณฑ์ที่จะรักษาหายได้นะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นโรคแบบอย่างเช่น มะเร็งระยะสุดท้ายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเอาเป็นโรคที่มันรักษาหายด้วยได้นะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทอรอตสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ 30 วัน ที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็ผมมีข้อมูลนะครับ อยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ